Hey yo what's up สวัสดีทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกับผม BBQ Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม LOL Wild Rift กันอีกครั้งแล้วนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ว่าจะไปไต่ rank สักหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ rank Silver แล้วนะครับ ซึ่งได้ไต่จาก rank Bronze มาเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เล่นกันดุเดือดเผ็ดมันกันเลยทีเดียวนะฮะ แพ้ก็บ่อยเหลือเกินนะครับ รู้สึกว่าเมื่อขึ้นมา rank สูงๆขึ้นเนี่ยก็ยังมีผู้เล่นที่ยังเล่นไม่ค่อยเป็นอยู่นะฮะทำให้บางทีถ้าจับคู่เจอกับคนพวกนี้ เราก็มีโอกาสที่จะแพ้สูงขึ้นนะครับผม รวมถึงตัวผมเองด้วยล่ะ บางครั้งก็หัวร้อนนะครับ บางทีเวลามันสู้ไม่ได้หรือว่าตายเยอะๆเนี่ยก็ทำให้เราอารมณ์เสียหรือหัวร้อนได้เช่นกันนะ อันนี้ก็ต้องใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับ ถ้าหากเราคุมอารมณ์ตัวเองอยู่เนี่ยแม้ว่าจะตายไปมากขนาดไหนนะครับ เมื่อเรากลับมาอยู่ในฟอร์มนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะพลิกชนะมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งเกม โมบ้า พวกนี้นะครับ หากเราเป็นทีมรองอยู่เนี่ยก็สามารถมีโอกาสที่จะพลิกชนะได้นะ ถ้าเราตั้งใจเล่นกันดีๆทั้งทีมนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะครับ บูอ่ะ เกมนี้ผมก็เลือกเป็น Nasus นะครับ เปลี่ยน skin สักหน่อยนะ จัด fighter สะสมพลังอันแรกดีกว่านะครับ แล้วก็เอา slow มาดีกว่าครับ เผื่อไว้ slow damage ศัตรูนะเอ้ยไม่ใช่สิ slow การวิ่งของศัตรูนะครับ แล้วก็ลด damage ของศัตรูลงนะ อ่ะ เรามาดูกันครับว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ เกมนี้น่าจะต้องเจอกับโอลาฟอีกแล้วนะครับ ซึ่งโอลาฟเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ โอ พี อยู่นะ ทินดาเมียเนี่ยรู้สึกว่า patch นี้มันยังไม่แรงสักเท่าไหร่นะครับ เรียกมาไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีประโยชน์หรือเปล่านะ ยาสุโอะไปดิ จะมาเด่นนี้ทำไมเนี่ย มาเฝ้า buff สักหน่อยครับ เฝ้าสักแป๊บ โอเค น่าจะไม่มีใครมา เฮ้ย โอลาฟไปกลางเหรอ โอลาฟไปกลางนะครับ สับ minion ไปฮะ เราให้ minion เราตอดไป เราจะเอา buff จาก skill นะครับ สับสักทีดิ โชะ โชะ โชะตายดิ first blood แล้วอย่างเนี้ย first blood แล้วอย่างเนี้ย โดนแล้วพวก จะเข้ามา kill เหรอ ไปไปกับฐานก่อนครับ ไปซื้อ item ก่อน ซื้ออันไหนดีเนี่ย เอาบุกเลือดแล้วกันครับ โจมตีบวกโจมตีด้วย อ่า ได้ ulti มาแล้วครับ ไคสะของเขาก็ยังไม่ได้นะฮะ ulti level สี่อยู่เลยนะ น่าจะเลเวลห้าเร็วๆนี้นะครับ creep wave นี้นะ ไคสะมันเอาเต่าอยู่นะฮะ สับครับผม สับดิพวก มาแล้วพวกตายครับผม
Yeah, baby.
สวยงามฮะ สับครับผม ชีวาน่ายังไงเนี่ย ชีวาน่ายังไงเนี่ยอีกทีเดียว ตายครับ แล้วเพื่อนเราก็น่าจะตายด้วยนะ เข้าไปลึกอย่างนั้นนะฮะ ไปก่อน โอเค ตายเรียบร้อย ว่าจะวับกับฐานสักหน่อยมาเอาไอ้ตัวเต่านี้ก่อนนะครับ เปิดแมปหน่อยครับ มาอีกแล้วฮะ มาอีกแล้วพวก นี่ ได้เราอะพวก ตามมาเสียเลือดนะเว้ย ตามมาเสียเลือดนะเว้ย เฮ้ย เราแฟดไปผิดด้าน โอ้โห กระตุกด้วย แล้วไปกดโดนแฟดซะงั้นนะครับ โอ้โห ไม่น่าเลยเมื่อกี้ ป้อมแหกมาเนี่ย มากันอื้อเลยนะครับ น่าจะทันอยู่ ดวนดวนครับ ดวนดวนใครสะเอ๋ยจะเอาป้อมเราเหรอ ต้องโดนแล้ว จังหวะนี้ต้องโดนแล้ว ต้องโดนแล้ว ใครสะเอ๋ย เออ โอเค เอาคืนฮะ แล้วใครยิง skill ultimate มาตรงนี้ครับ โห ยาสุโอะ ยาสุโอะคิวกันรัวๆแล้วฮะ สับครับผม ไปไหนฮะ สับครับ หืม ตายฮะ ดวลกันดูเดือดเหลือเกิน ถ้าเรามี ulti นะ ชนะอยู่นะ น่าจะเสียป้อมแล้วนะฮะ เสียป้อมเรียบร้อยครับ ป้อมแรกของผม ทำไมทำกับผมอย่างนี้ มาดิ มาดิพวก ก็ไม่มานะครับ สับครับ สับครับ จบ มามามาเอาป้อมเลย โอเค มา มาตรงนี้พวกยาสุโอะมาเร็ว
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
ถอยถอยถอยมา ถอยมา โอ้โห ทำไมไม่ถอยมาเนี่ย สวยครับ เอสเรียวจะตายหรือเปล่าครับ ทีเดียวพวก สวยครับ เอาตรงกลางโดนแล้วฮะ
Ally slain.
โดนแล้วครับ
Ally slain.
โดนแล้วครับใครสาเอ๋ย
Slain an enemy.
ไปไปไปผ่านไปผ่านไปอย่ามาตรงนี้นะพวก อ้าว แล้วมันวนกลับมาหาเราอีกอะ <laughs> ไอ้ที่จริงรอดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยอีกนิดเดียวนะครับเราก็จะวาร์ปได้แล้วนะตายเฉยเลยฮะอุตส่าห์แอบเนียนๆโอ้โหระเบิดสวยครับ
Is under attack.
มาไฟของเราโอเคสวยงามครับ
Attack this champion.
ทินดาเมียดูเพื่อนบ้างปะเนี่ยเห็นบนมาแล้วครับมินเนี่ยนดันมาแล้วผมชอบเรียกผิดประจำเลยนะเรียกมินเนี่ยนเป็น creep นะครับป้อมกลางมาอีกแล้วครับผมได้ไอเทมดาบมาแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
The dragon has spawned.
เคลียร์ creep ตรงนี้ก่อน
Ally slain.
เอาแล้วเพื่อนโดนอีกแล้วครับ
You have slain an enemy.
สับครับผม เอาปะเนี่ย
You have slain an enemy. Ally slain.
มาหลายตัวครับ มาหลายตัวครับ มืดไว้ โดนแล้วครับผม
Slain.
โอลาฟยังไงฮะโอลาฟฮะ
Double kill.
โอเคสวยงามครับเอาป้อมเลยป้อมต่อเลย
Attack the dragon.
เอาป้อมต่อก่อนครับ
Enemy turret destroyed. Attack the dragon.
มามามา
Your team has slain the dragon.
กลับบ้านก่อนดีกว่านะ หรือว่าเขาจะเอากันอีกเนี่ยฮะ
Spawn.
กลับบ้านก่อนดีกว่าฮะ มาหรือเปล่า เดี๋ยวก็โดนหรอกพวก
On my way.
แหมมันมา
Enemy slain.
มาทางด้านข้างด้านหน้าเลยนะ
Middle turret is under attack.
กลับก่อนดีกว่าวะ
Turret lost. Root. Ally slain.
เด่นบนก็ดันไม่ดูเลยนะครับทำไมดันไม่ดูเพื่อนเลยฮะ โอลาฟโอลาฟโอลาฟ
Ally slain.
จ้าเอ๋โอลาฟ
Shut down.
Enemy turret destroyed.
ตายครับผม
You are on a killing spree. Ally slain. Shut down.
ตายครับ
Enemy slain.
อีกตัวหนึ่งฮะ
Ally slain.
มาดิ จะมาเหรอครับ ตามทันปะเนี่ย
No dawn comes without darkness.
มามามา
Attack Baron.
ไปเพิ่มมาหน้าก่อนนะ ครับ แป๊บหนึ่งฮะ
My way. Attack Baron. Attack Baron.
ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ ต้องให้ศัตรูตายอย่างน้อยหนึ่งตัวก่อนนะ ถึงจะเอาได้นะ
Retreat. Danger. Danger. Retreat. Rampage.
โอ้โห สวยครับ สวยครับผม
Enemy slain.
สวยครับผม ไคสะอีกตัวหนึ่งฮะ
Kill. Killing spree. Ally slain.
โดนแล้วครับ ตายครับ ไม่รอดครับ
Kill. Rampage. Ace.
มาหาป้อมกลางได้อยู่นะฮะ
Enemy turret destroyed.
ต่อครับ ป้อมกลางได้อยู่
Enemy turret destroyed. Retreat.
เพื่อนเราก็ดันอย่างเดียวเลยว่ะ มันเกิดมาแล้วนะครับ เอาไงก็ไม่อยู่นะฮะ
Ally slain. Ally slain. Enemy double kill. Enemy turret destroyed. Ally slain. Shut down.
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ยังไงเนี่ย ตามมาเหรอ ตามมาเล่นกับผมเหรอ สับดีครับ สับดีครับ
Group.
แหม มาเหรอ มาเหรอพวก มาเหรอพวก เอาปะล่ะ
The dragon has spawned.
มาเหรอพวก มามาเพื่อนเพื่อนเรามาแล้วพวก ตายดิพวก
Enemy slain. Engage.
ตายดิพวกชีวาน่า
Enemy slain. Engage. Attack the dragon.
มังกรครับ มามามังกรครับ
Top turret is under attack.
My way. Top turret is under attack. Turret lost.
โอเค Nasus ก็ ถือว่าถึก
Your team has slain the dragon.
อยู่นะ โดนลุมสองตัวสามตัวไม่ตายนะครับ มามาช่วยโอลาฟหน่อยครับ
Enemy slain.
โอเค ทินเดเมียเรา เฮ้ยทำไมเราไม่วาร์ปอ่ะเนี่ย อ้าวป้อมแตกเลยนี่หว่า
Ally slain.
อ่ะยังไม่มีส่วนร่วมกับการโจมตีป้อมเลยเนี่ยรีบกันจังเลยนะครับ อย่างว่านะฮะลงแรงก็ต้องโจมตีป้อมเอาไว้ก่อนนะครับ ชนะกันที่ป้อมนะฮะ เออกดไลค์ไปหน่อยครับ ทีมเราก็เล่นกันโอเคอยู่นะฮะเกมนี้นะ อ่ะ สกอร์ก็ประมาณนี้ครับแหม่ได้ เอ็ม วี พี เฉยเลยนะครับ ไปได้มาได้ยังไงเนี่ย เอ็ม วี พี อันนี้เนี่ย สกิลหนึ่งของ Nasus นะครับ บอกไว้เลยว่าถ้าเก็บ stack เยอะๆนะ โดยการ last creep last monster หรือว่า last เอ่อฮีโร่ศัตรูเนี่ยทำให้ stack มันเพิ่มขึ้น ความแรง damage สกิลหนึ่งนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นตามด้วยนะฮะโอเคครับผมเรามาสรุปฮีโร่ Nasus กันดีกว่านะครับในการยืนเลนบารอนนะครับสำหรับ Nasus นะครับถ้าหากยืนเลนเจอกับตัวที่เป็น fighter โจมตีระยะใกล้ๆเนี่ยถือว่าพอจะสู้ได้กับตัวอื่นนะแต่ว่าเนื่องจากว่าสกิลของเขาเนี่ยไม่มีสกิลพุ่งไปหาศัตรูนะครับจะมีแค่สกิลสองที่ทำการ slow นะครับทำให้ Nasus สามารถเดินเข้าหาศัตรูได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดเจอ fighter พลิ้วๆหน่อยเนี่ยมันก็เล่นยากนะครับเราต้องอยู่แถวสองรอ minion ดันมาแล้วค่อย last minion ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าหากว่าเจอ carry หรือ เอ ดี ซี ฝั่งตรงข้ามแบบเมื่อกี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเสียเปรียบค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงต้นเกมนะเพราะว่าของเขาเนี่ยมีสกิลนะครับในการโจมตีระยะไกลนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อเสียของ Nasus นะครับไม่มีสกิลที่จะพุ่งหาศัตรูโดยตรงนั่นเองนะครับถ้าเกิดจะเล่นตัวนี้เนี่ยต้องอดใจนะครับต้องเก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้คิดบัญชีทีหลังนะฮะรอให้สกิลหนึ่งเราแรงๆก่อนค่อยไล่ฆ่านะครับจัดว่าเป็นฮีโร่ที่โหดอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ดูกันแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากช่อง BBQ gamer ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายคัด